อ่านสะกดคำสระอูมีนอสะกด กออูนอกูน ขออูนอขูน คออูนอคูน งออูนองูน จออูนอจูน ชออูนอฉุน ชออูนอชูน ซออูนอซูน ดออูนอดูน ตออูนอตูน ถออูนอถูน ทออูนอทูน นออูนอนูน บออูนอบูน ปออูนอปูน ผออูนอผูน ฝออูนอฝูน พออูนอพูน ฟออูนอฟูน มออูนอมูน ยออูนอยูน รออูนอรูน ลออูนอลูน วออูนอวูน สออูนอศูน หออูนอหูน ออูนออูน